ที่สิชินนบัญชรใช้ยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาราสวานานจาตุสัจจาสภาระสังเยวิตปิวิงสุนาราสภาตันหาก,กราพโยพุทธ,ธาอาทาัอาทธวิสตินายกสาพเพปฏิทิตาในหังมัคตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตในหงังพุทโธธรรม,มโมเชื่ย พระวิโรจนเีเนสังโฆปติจิตโตไมหังอุเรสภะคุนาการโรหาทะาเยมีอนุรุโธสาวีปุตโตจารักีนนโกทันโยปิติภาคาสมิงโมคาลาโนจะวามะเกทักีเนสวาวะเนไมหังอาสุงอานันทราหารุโรกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะทโสตเกเกสะโตปิติภาคาสมิง สุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมาวะสกัสโปทเทโรมะเฮสีจิตตะวาทโกโสมัมหังวาทเนนิจังปะติดทาสิณนะปะติดฐาสิคุณากโรปุนโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทศิวรี เถราปัญจะอิเมชาตานราเตติรักาม,ามะมะเสสาสิติมหาเถรวิชิตาชินาสาวกาเอเตเสติมหาเถราชิตวันโตชินราสาชาลันตาศีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารตาตานังปุระโตอาสิทักคีเนเมตตาสุตก,กัร พระางคางปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมากรอังคุริอังคุริมารักังขันธโมระปริตันจักอาตาอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการัชคิตาชินานานาวะรัสังยุตตาสัตตปาการัสังลังกตา ว<ฯ>าต,ตปิดตาทาสัญชาตาภาหิลชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอานันตชินะเตชะสาวาสัโตเมสกิจเจนะสัทธาสมสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะละมาชัมหิวิหารตังมะหีตะเลสัทธาปารนตุมังสะเท เอมาหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมานุภาปาริโตสัทธัมานุภาวะนุภาวปาริโตจะรามิชินะปัญชเชลิ บทที่สิบที่สิพาหุงมหาการพาหุงสหัสสมาพินิมมิตาสาหุทันตังคีเลข,ขมามคีเครังคีเมขะังคีเมคารังอุทิตโคราสเซนมารังธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิมาราติเรกะมะพิชยุตชิตสสพะรติง โรามปะนาละวะกะมะขะมะัตท,ทยะยขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาาวตุเตชะยมังพรานินาราชีรังคะนาราชิริงคาชาวรังอ,ตอตะติมัตภูตัง าววคคจักกะมาสะมีวะสุภารุนันตงังเมตตังผุเสกะวิธินาชิตวามุนิโทตังเตชะสาพาวตุเตชยมังคารานิอุขิตะคักขามะติหัฏฐะสุภารุนันตงังขาวันติโยชะนะปะทางคุริมาระวันตงังอิทีพิสังขาตาะตมะัมโมตัมโนชิตวามุนิโท ตันเตชัสสาภวตุเตชยมังคารานิกัตวานะกัทมุทะรังอิวะคพีนิยาจินจายะทุทะทุทะวจานังชาณกายาชาณกายมเชสันเตนะโสมวิินาชิตตวามุนิโทตันเตชัสสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุวาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทะภูตังปัญญาปาทีปัชาริโตชิตวานุนินโทตันเตชะสาภะวัตุเตชะยมังคารานินันโทปะนันทะพุชาคังวิปุธังมหิติงปุเตนะเถระพุชาคา ah เ,เชาาย พระมาปยันโตอิทูปเทสะวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชายามังคลานิทุกขาหะกทิฏฐิผูชะเคนะสุทัถา,า,า,าหัดถังธรรมังวิสุทธิชุติมิทิพักาพิธานัะ ยานาคเทนะวิทินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชายมังคระอัทธคาถายโยวาจาโนทินทิเนสระเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนโรสป,ปัญโย มาหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพานินังปูเรตวาปารามีสัพพาโปะปัตโตสัมโพธิมุตตมันเอเตนะสัจจาวาเชนะโหตุเตชะยะมังคารชะยันโตโพธิยามมเรสักกัญยานังน,นันทิวัฒโนเอวัง เอวังตะว,งวัง<ว>ชีวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเอรอปราชิตะปัลลังเกสีเสปัถวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธ,ธานังอัคขปตัตโตปัโมทติสุสนขตังสุมังคะลังสุป,ปะพาตังสุภุทธ,ธิตังสุข,ขนโนสุมุตหุโตจกสุยตัง พมจาริสุปัททะขีนงกายกรรมังวาจากรรมังปัททะขีนางปัททะขีนางมโนกรรมังปะนิทีปะนิทีเตปัททะีนาปัททะขีนานิกตวานะพระพันเตปพระพันตัดเถปัททิขีเนพระวัตุสัพพระมังคะลังรักขันตุสัพ์พระเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัตตาสถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพะมังขารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสถีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ ปฏิทานคา,าถายาเทวตาสันติวิหาราวาสนินีถูเปคาเรโพธิคเรต่หิงต่หิงตาธรรมมธานีนะพระวันเตปูชิตาโสถิงคารนเตถะวิหารามันทเรเทราจามชานวากาจาพพิขโวสารามิการานาปฏิอุปาสากา คามาจาเทสา,สานิคามาจาอิสระสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาภูชาเยปิจากอันทาสัมภวาสังเสธชาตาอะทาวโอปปาติกานิยานิกังธรรมวาังปัจจิตจเตสพเพปิสเพปิทุขสัสกะการนณตุสังขยัน คาตุจิรังสตังธ ah ap ok ok ัมโมธรมมัทราจปุขาสังโคโหตุสัมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหลักาตุสัมพโมสัพเพปิธรมมจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอริยปะเวชิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสัพพุทธะศาสน สัมมาทารังปะเวันตโตกาเลเทโวปะวัสตุอุทิภาวายะสัตถังสัตตานังสามิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตรชาชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังรามเมนะราชานโนปะชังรักขันตุสัพพะ